ความตั้งใจของผมที่ผมออกมาอัดคลิปในวันนี้ ก็เนื่องมาจากว่าผมอยากจะขอโทษแฟนบอลที่กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ ขอโทษจากใจจริง ขอโทษจากก้นบึ้งของหัวใจ กับสิ่งที่ผมทำลงไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันแย่ขนาดไหน มันแย่มากน้อยเพียงใด ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผีห่าซาตานที่ไหนเข้าสิงผม จนทำให้ผมต้องเป็นแบบนี้ ผมขอโทษ ผมไม่รู้จะขอโทษยังไงพวกคุณถึงจะให้อภัยผม ผมขอโทษกับผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้น ผมขอโทษจริงๆที่ต้องทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ มันสนุกขึ้นอีกแล้ว ดูสินะ ไปเก่งซะแล้วไงแมนยูบ้าจริงเชียว 2 นัด 6 แต้ม อาทิตย์ที่แล้วเอาชนะอาจารย์มาได้ เมื่อคืนที่ผ่านมาเอาชนะลูกศิษย์ดูสินะ ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ก็มีคนเตือนผมเยอะแยะมากมายเลยว่า เวลาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยให้ระวังลูกเตะมุมนะ เพราะได้ทีไรเหมือนโดนจุดโทษยังไงก็ไม่รู้ ตอนแรกก็ป้องกันได้ยังไม่มีอะไรแค่หวาดเสียว สรุปสุดท้ายลิซันโดมาร์ติเนสสกัดเข้าประตูตัวเองไปเลย โถ ขึ้นนำ 1-0 ใจคอไม่ค่อยดีแล้วตอนนั้นน่ะ แล้วพออาร์เซนอลขึ้นนำไปไม่นานสักเท่าไหร่เนี่ย หลังจากนั้นก็มีเรื่องต้องให้พูดถึงกันอีกเกี่ยวกับไบรอัน เอมเบโม เขาเป็นนักเตะที่เก่งนะ เป็นนักเตะที่มีความสามารถยิงประตูคม ช่วยแบกแมนยูตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายมาเลย แต่ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเนี่ยไม่ค่อยมี เอมเบโมเห็นกันอยู่นะ ว่าซูบีเมนดี้เนี่ย จ่ายแป๊กจ่ายเสีย จ่ายไม่ตรงเพื่อน แทนที่จะหยุดเล่นเตะทิ้งอะไรก็ว่ากันไป ให้เพื่อนเนี่ยได้จ่ายบอลใหม่ ดันเก็บตกไปยิงประตูตีเสมอ เป็น1-1ซะอย่างนั้น ขอโทษ ขอโทษจริงๆ เกี่ยวกับการกระทำในครั้งนี้ หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานหลังบ้านรวมไปถึงสโมสรเนี่ยออกมาตักเตือนอย่างเป็นทางการ ว่าทำไมไปฉกบอลจากความผิดพลาดของเพื่อนมาแบบนั้น น้ำใจนักกีฬามันต้องมีนะแม่แต่เลือดเย็นจริงๆ ล็อกหนึ่งจังหวะ ยิงเข้าไปเลย โอ้โห แจ่มแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ ที่อยากจะฝากทางสโมสรรวมไปถึงทีมงานหลังบ้านของเซอร์จิมแบรดคลิฟเนี่ย ช่วยเรียกแพทริกดอกูเข้าไปพูดคุยหน่อย ไปเตือนสติเตือนความจำของน้องมันหน่อยนะ เหมือนจะหลงหลงลืมลืมหน้าที่ของตัวเองไปแล้ว ตอนที่ทางสโมสรซื้อดอกูมาเนี่ย ซื้อมาให้เล่นแบ็คไม่ได้เล่นปีก น้องลืมไปแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว เล่นแบ็คไม่สนใจแล้วตอนนี้ เฮ้ยมันไม่ถูกนะเสียไป30กว่าล้านน่ะ แล้วได้นักเตะมาไม่ตรงสเปคอะมันไม่ใช่นะดอกู ทำไมอะพอขึ้นไปเล่นปีกแล้วได้ดิบได้ดีทั้งยิงทั้งจ่าย ไม่เอาซะแล้วไม่สนใจการเล่นแบ็คซะแล้วเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ดิ เอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่าเอาเปรียบสโมสรเอาเปรียบเซอร์จิมหรือเปล่าฮะ แฟนบอลก็คิดว่าซื้อมาให้เล่นแบ็คอ้าวไม่ใช่ซะแล้ว 3-4 นัดหลังไปเล่นปีก โอ้โหไม่สนใจหน้าที่หลักของตัวเองแล้วเฮ้ยอย่างนี้ยังไงอ่ะ ขอเรียกเงินคืนได้ป่ะ ฮะ ส่งสินค้าคืนได้ป่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไม่ถูกนะดอกู ไปได้ดิบได้ดีกับปีกแล้วไปยิงสวยซะด้วยอ่ะเมื่อคืนน่ะ ประตูขึ้นนำ 2-1 อ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่ป่ะ ฝากสโมสรดูหน่อยนะ ซื้อของมาซื้อนักเตะมาก็อยากได้ตรงสเปคอันนี้ไม่ตรงสเปคแล้วไงซื้อแบ็คได้ปีกโอ้ยิงคมสวยซะด้วยดูสินี่ก็อีกคนนะสำหรับมาเทอุสคุนย่า จังหวะลากตัดเข้ามาแล้วกดด้วยขวาปั่นโค้งๆเลี้ยวหลบกาเบรียลมากาเยสกับดาวิดรายาเข้าไปเป็นประตูชัย 3-2 เนี่ย อันเนี้ยสวยงามไม่ติดแฟนบอลโอเค สิ่งเดียวเลยที่แฟนบอลไม่โอเค แล้วก็อยากจะฝากทางสโมสรเนี่ยหาโรงเรียนสอนเต้นดีๆในอังกฤษให้คุณย่าซะหน่อย ก็เพราะไอ้ท่าดีใจนี่แหละโอ้ ยิงอย่างสวยยิงอย่างคมเป็นประตูชัยแล้วดูเองเต้นที่เองเต้นแบบไม่มีคลาสเลยคุณย่ามันไม่ได้นะมันต้องไปเรียนเพิ่มนะถ้าเต้นน่ะถ้าดีใจมันต้องมีเอกลักษณ์กว่านี้ โอ้โหไปกลางมือสองข้างแล้วก็ดึกดักดึกดักโยกซ้ายโยกขวา มันเบาไปหรือเปล่า มันดูไม่เป็นทางการหรือเปล่ากับการฉลองประตูที่มันสวยๆแบบนี้คือไม่โอเคนะ ฝากทางสโมสรเนี่ยส่งคุณย่าไปเรียนเต้นเพิ่มด้วย แต่ ไอ้เรื่องจบสกอร์เนี่ยโอ้โห แม่เจ้าลั่นบ้านงามหยดเลยผมโค้งสรุปสุดท้ายเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็เป็นอาร์เซนอลแพ้ให้แมนยูไป2-3 ยังไม่จบนะเรื่องราวหนักใจ เรื่องราวที่สร้างความปวดหัวให้กับคนอื่น ไม่รู้เหมือนกันว่าผีห่าซาตานตัวไหนมันเข้าสิงแมนยู ไอประตูของไบอันเอมเบโมเนี่ยมันก็สวยในระดับหนึ่งแต่มันอาจจะสู้ของแพทริกดอกูกับมาเทอุสคุนย่าไม่ได้ทีเนี้ยมันก็สร้างความลำบากใจให้กับคนตัดต่อของพรีเมียร์ลีกและ Goal of the Week จะเลือกลูกไหนดี ก็อยากจะฝากถึงคนตัดต่อนะไม่ต้องเลือก Goal of the Week 3 ประตูเนี้ยเอาลงให้หมดสวยๆทั้งนั้นครับผมนี่ก็เป็นอีกคนนะ ผีห่าซาตานตัวไหนเข้าสิง คุมทีม 2 นัด เจอบิ๊กแมตช์2อาทิตย์ติด แล้วดูสิ่งที่ไมเคิลคาริกทำเกินหน้าเกินตานะ กับคำว่ากุนซือชั่วคราว แค่จบฤดูกาลนี้ก็แยกย้ายแล้ว อะไร ไม่ได้เข้าใจคำว่าชั่วคราวเลย ไปสร้างผลงานโดดเด่นซะแล้ว ไปทำตัวโดดเด่นซะแล้วไงไมเคิลคาริกฮะ2 นัดเจอทีมใหญ่ ชนะรวดเลย เก็บ 6 แต้มเต็มมันคือยังไง หึโอ้ทำเกินหน้าที่หรือเปล่า เอาตรงนี้ก่อน ไม่เข้าใจใช่ไหมคำว่าชั่วคราว อยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแค่นั้นเอง จะไปฝากผลงานให้มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ไปเพื่ออะไร ฮะไมเคิลคาริก โอ้โห อาทิตย์ก่อนเอาชนะอาจารย์เป๊ปกาดิโอล่ามาได้ อาทิตย์นี้เมื่อคืนที่ผ่านมาชนะลูกศิษย์อย่างมิเกลอาร์เตต้าดูที่นะ ทำตัวโดดเด่นอยากมีชื่อเสียงว่างั้น อยากมีสปอตไลท์อยากมีคนรู้จักอย่างนี้ ไม่เข้าเรื่องซะแล้วไม่รู้เรื่องซะแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแค่กุนซือชั่วคราวไง อย่าเกินหน้ากันตาไม่เอา และนี่ก็เป็นอันดับในตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนะ หลังจบบิ๊กแมตช์แมนยูอาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมา อันดับ 1 ยังเป็นอาร์เซนอลอยู่มี 50 คะแนน อันดับ 2 อันดับ 3 แมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าแต้มเท่ากัน 46 คะแนน อันดับ 4อ้าว มึงใครเนี่ยฮะอันดับ 4 มึงใครหน้าตาไม่คุ้นเลย มึงเคยขึ้นมาตรงนี้ด้วยเหรอฮะ ใครเนี่ยแมนยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมึงใช่หรือเปล่าใช่ที่ของมึงหรือเปล่าฮะ ก่อนหน้านี้นี่พอจะขึ้นที่ 4 มึงไม่เอาเลยกลัวความสูง เมื่อคืนขึ้นมาไงเนี่ยไอทิศฮะขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ถ้าได้แมนยูไนเต็ดมี 38 คะแนน อันดับ 5 เพื่อนรักแดนใต้สิงห์บลูเชลซี 37 อันดับที่ 6 ลิเวอร์พูล มี 36 คะแนน 4 5 6อ๋อแมนยูอยู่ที่ 4 เชลซีอยู่ที่ 5 ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 6 โอเค แล้วแมนยูมันขึ้นมาไงวะ มึงไม่เคยขึ้นมาตรงนี้ไม่กลัวแล้วที่ 4